เดี๋ยวขอถามคุณนิกกี้กับชาชาดีกว่านะครับรับได้ไหมถ้าสมมติว่าแฟนของคุณเนี่ยทาปากแล้วก็ใส่กระโปรงแล้วก็แบบว่าแต่งหญิงเนี้ยรับได้ไหม
ชาก่อนอะ
รับได้ไหมครับผม
ต้องถามคนมีแฟน
เป็นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ทาปากแต่งหญิง
เอาฮาฮาใช่ป่ะ
เอาจะได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมได้
ได้ใช่ไหมพี่นิโคครับผม
รับได้
รับได้แต่เดี๋ยวผมหาให้ก่อนดีกว่า
หาอะไร
ตอนนี้พี่นิโคโสดไงครับผม เอาเป็นว่านี่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมเป็นผับนะฮะที่เขาเปิดใช้บริการเนี่ยก็คือว่าผู้ชายเนี่ยนะครับคือแต่งตัวเป็นสาวแตก
ฮะ
นี่ทาปากใส่กระโปรงบ้างเลยนะครับ
ผู้ชายแท้
ผู้ชายแท้แล้วในร้านเนี่ยผู้ชายเข้าไปได้อย่างเดียวเป็นเด็กนั่งดิ้งบ้างเลยอะไรเลยเป็นเทรนใหม่ครับผมนี่เป็นเทรนใหม่ครับ
คือไปแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดอย่างเงี้ย
ใช่ไปเปลี่ยนชุดครับผม
แล้ว
ใส่กระโปรง
ชุดเป็นผู้หญิง
นี่ทาปากด้วย
ทาปากโกนหนวดเรียบร้อย
ตาย
แต่ไม่ได้เป็นเกย์
ไม่ได้เป็น
อารมณ์เหมือนคอสเพลย์ไง คนญี่ปุ่นนี่เขาจะชอบอะไรแปลก
นี่นะฮะ
แล้วมีนมปลอมเปล่า
แล้วเพื่ออุ้ย
แต่งเป็นหญิงเลยอ่ะแต่งหญิงเลย
ลง detail
นี่
น้อง
เป็นเทรนด์มากที่ญี่ปุ่นตอนนี้
กำลังดังมากค่าบริการนี้ไม่แพงด้วยนะฮะ
เท่าไหร่
เช็คมาแล้ว 3,000 เยน
3,000 เยนคิดเป็นเงินไทยประมาณ
ไม่ถึงพัน900กว่าบาท
933 บาท
900กว่าบาท
ไม่แล้วเราทำเพื่ออะไรคะแต่งถ่ายรูปหรือว่า
ให้รายละเอียดหน่อยดีกว่าว่าสามารถทำอะไรบ้างได้บ้างในที่แห่งนี้
แต่งหญิงแล้วยังไงต่อ
เลือกแบบเสื้อผ้าได้คุณชอบแบบไหนนะฮะเขาไปนั่งในร้านได้นะฮะเสื้อผ้าเนี่ยรวมในค่าบริการแล้วก็เนี่ยนะฮะอย่าง900กว่าบาท นะครับ
และถ้าสมมติอยากจะดูสวยขึ้นล่ะเขาบอกมีบริการแต่งหน้าด้วยนี่
มี
ใช่ไหมฮะ
ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย
เพิ่มอีกนิดหน่อยใช่ไหม
เพิ่มอีกนิดหน่อย
เพิ่มอีกประมาณ
กี่บาทประมาณกี่เยน
เป็นจาก 3,000 เป็น 4,000 เยน
ก็ประมาณพันกว่าบาท1,200 กว่าบาท
แต่งหน้าด้วย
หมายถึงว่าแต่ถ้าสมมตินั่นคือ 4,000 เยนเนี่ยคือแต่งทั้งหน้าแต่ถ้าสมมติบางจุดเนี่ยมันอยู่ที่ 2,000 เยน 2,000 เยนนี่มันคิดเป็นเงินไทยประมาณ622 บาท
โดยประมาณนะ
คือคนญี่ปุ่นก็คงจะเครียดกันมากแล้วหาวิธีระบายอะเนาะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่สองสาวทุกคนเนี่ยตัดสินหน่อยดีกว่านะครับว่าผู้ชายแต่งหญิงเนี่ยใครสวยสุด
เรามีสองภาพใช่ไหม
เดี๋ยวดูภาพกันครับผม
อ่ะไป
เฮ้ยบ้า
ภาพที่หนึ่งนี่คือภาพที่หนึ่งนะครับ
คชาภาอันนี้ปกดิฉันไม่ใช่คน
ปกดิฉันไม่ใช่คน
นม
และภาพที่สองภาพนี้นี่
จบกัน
คุณนิโคว่าใครแต่งสวยกับกันระหว่างภาพหนึ่งแล้วให้สองคนนี้ให้สองคน
มีสามภาพ
เอามีสามภาพ
นั่นคือใครอ่ะ
พี่หนุ่มป่ะ
กันชัยอ่ะ
โอ้โหแล้วนั่นใคร
มีสี่ภาพนั่นใคร
นี่ใครอ่ะ
บอส
พี่วูด
นี่วูดดี้
เฮ้ย
โหหุ่นดีอ่ะ
อะไรวะ
สี่คนนี้
Oh my god Oh my god
เฮ้ยแต่พี่วูดดี้เหมือนผู้หญิง
ตอนนั้นเกิดคนมาชาแต่งหญิง
วูดดี้เราให้วูดดี้สวยมาก สวยกับผู้หญิง
แต่วูดดี้สวยเลยอ่ะ
คุณชาชาว่าไงคุณชาชาให้ใครครับผม
อันนี้เหมือนหนังย้อนยุคเลยอ่ะ พี่วูดดี้หน้าเหมือนผู้หญิงมากเลยเวลาแต่งอย่างนั้นน่ะ
ไม่แต่
นี่คุณมดดำเนี่ยเหมือนชอลิ้วเฮียงเนี่ย เล่นหนังจีน
แจ็คมาจากไหนอะ
ผมแม่นาคแม่นาคครับผม
อ๋อแม่นาค
มะนาวกินมะนาวไปเยอะไง
แต่การชัยคุณดูเก๋มากนะอันนี้ถ่ายอะไรกันชัย
โดนพจน์อานนท์หลอกไปไง
โดนไปหลอกไปถ่ายไงเรื่องอะไรนะหอแต๋วแตก
แต๋วแตกไงพจน์อานนท์ตอนนั้นรักกันเหลือเกินไง
ช่วงนี้รักกันไหม
ช่วงนี้ก็ยังรักกันอยู่
เออ